ปี สองพันสิบแปด ถือว่าเป็นปีแห่งความวุ่นวายของ Facebook สื่อสังคมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก เมื่อเกิดข่าวอื้อฉาวเริ่มในเดือนมีนาคม จากกรณีข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ Facebook หลายสิบล้านคน ตกไปอยู่ในมือของบริษัท Cambridge Analytica ซึ่งทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลให้กับแคมเปญหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ใช้ทั้งหมดราว แปดสิบเจ็ด ล้านคนทั่วโลก ในจำนวนดังกล่าว แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวอเมริกัน ส่วนที่เหลือเป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย อังกฤษ เม็กซิโก แคนาดา อินเดีย บราซิล เวียดนาม และออสเตรเลีย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาในทันทีคือราคาหุ้นของ Facebook ร่วงหนักมูลค่ากว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐภายในเวลาไม่กี่วัน ขณะที่ Facebook ถูกทางการสหรัฐสอบสวน มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้บริหารและผู้ก่อตั้งต้องเข้าให้ปากคำกับทางการ ซึ่งอาจจะทำให้ Facebook โดนปรับเป็นเงินมหาศาล และในอังกฤษอัยการยื่นฟ้อง Facebook เป็นเงิน ห้าแสน ปอนด์ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท แต่ประเด็นทางกฎหมายนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าศาลจะมีคำตัดสินออกมา อีกหนึ่งสิ่งที่เห็นผลทันตาคือความเชื่อมั่นใน Facebook ลดลงอย่างมาก ผลการสำรวจจากสถาบัน Pew Research Center ของสหรัฐ พบว่าราว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ Facebook ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ได้เข้าไปเช็ค Facebook ของตนมาหลายสัปดาห์แล้ว หรือบางคนก็นานกว่านั้น ขณะที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขาลบแอปพลิเคชัน Facebook ออกจากมือถือไปเลย ซึ่งผู้ใช้ Facebook ที่มีอายุน้อยเป็นกลุ่มที่ลบแอปพลิเคชัน Facebook มากกว่ากลุ่มผู้สูงอายุ โดยผู้ใช้อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีจำนวน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลบ Facebook ไปแล้ว ในขณะที่ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ลบ Facebook ในแง่ของจำนวนผู้ใช้งานนั้นช่วงไตรมาส สาม ของปี สองพันสิบแปด Facebook ทำผลงานได้ย่ำแย่จากความเชื่อมั่นของประชาชนที่ลดลง แต่ในแง่ของรายได้ Facebook ยังคงทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม รายงานของบริษัท Facebook ระบุว่าในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบแปด ยอดผู้ใช้งาน Facebook อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เพิ่มขึ้นจาก สาม เดือนก่อนหน้านั้น สี่สิบ ล้านคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขผู้ใช้งานที่เพิ่มขึ้น ก็ยังคงน้อยกว่าที่เคยคาดการเอาไว้ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านคน อย่างไรก็ตามรายได้ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบแปด กลับทะยานตัวถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปิดยอดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่จุดห้า แสนล้านบาท นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ เจ พี Morgan คาดการณ์ว่า Facebook จะกลับมาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในปี สองพันสิบเก้า โดยนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan มองว่าหุ้น Facebook เผชิญกับแรงกดดันมาเป็นเวลานาน แต่ในไตรมาสที่ สาม กลับได้เห็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่า Facebook มีเสถียรภาพในเรื่องฐานผู้ใช้งานแล้ว อีกทั้งตอนนี้ Facebook เพิ่มบุคลากรด้านความปลอดภัยและความมั่นคงเป็น สอง เท่า จาก หนึ่งหมื่น คนเป็น สองหมื่น คน ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่า Facebook ทุ่มเงินมหาศาลในการลงทุนด้านความปลอดภัย และตอนนี้ Facebook กำลังดำเนินการอย่างจริงจังมากกว่าในช่วงปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมา เช่นเดียวกับนักวิเคราะห์อาวุโสของเว็บไซต์ investing dot com ที่ยืนยันว่า Facebook ยังคงเป็นบริษัทที่มีการเติบโตในเรื่องของรายได้หนี้เป็นศูนย์ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Facebook เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนแล้ว ดังนั้นข่าวลือที่ว่า Facebook กำลังจะตาย ก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวลือที่ไม่จริง และออกมาเร็วเกินไป หรือปี สองพันสิบแปด จะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบและความท้าทายของ Facebook ให้เข้ามาปรับปรุงแก้ไขจุดที่อ่อนแอและบกพร่อง เพราะสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนไปแล้ว มีฐานผู้ใช้งานที่ค่อนข้างเหนียวแน่น ดังนั้นในปี สองพันสิบเก้า นักวิเคราะห์ก็ยังคาดหวังจะได้เห็นการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆของ Facebook และอาจจะเป็นปีที่ Facebook กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งภายใต้การนำของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ภัทรี ภัทรโสภสกุล ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน